สาระยังมีอยู่ในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูของเล่นใหม่ล่าสุดของทาง Sh monsterarts กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะนั่นก็คือเจ้านี่เลยนะครับผม Godzilla สองพันสิบเก้า Night Color Edition นะครับทุกคนนะ <laughs> ก็นะครับเป็นตัว Godzilla สองพันสิบเก้า นะครับผมหรือว่าในครั้งนี้นะครับผมเป็นการย้อมแมวกันอีกแล้วก็ว่าได้นะครับผมของทางลุงแบนไดนะครับผมซึ่งก็ตัวงานตัวนี้เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วก็มีตัวงานออกมาจัดแสดงที่งาน San Diego Comic Con ที่ผ่านมานะครับทุกคนนะซึ่งก็เป็นตัวละครตัวที่ หก แล้วก็ว่าได้นะครับผมที่ใช้โมเดลของเจ้า Godzilla สองพันสิบเก้า ตัวนี้นะครับผมย้อมแมวเก่งจริงๆเลยนะครับผมสำหรับทางลุงแบนไดเนี่ยนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรมาแล้วกันบ้างนะครับผมในชุดโมเดลแบบนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ หก กันแล้วนะครับทุกคนนะโหก็ไม่รู้จะย้อมมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้นะครับผมก็สังเกตดีๆก็คือตัวโมเดลยังเป็นตัวโมเดลแบบเดิมอยู่นะครับผมแค่เปลี่ยนสีนะครับทุกคนนะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้จะเป็น Godzilla สองพันสิบเก้า นะครับทุกคนจริงๆมันก็เคยออกมาแล้วด้วยกันทั้งหมด สี่ เวอร์ชันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแต่ว่าตัวโมเดลก็คือตัวโมเดลเดียวกันนั่นแหละแตกต่างแค่ที่มือนะครับทุกคนถ้าสังเกตดีๆนะซึ่งก็ตัวแรกนะครับผม Godzilla สองพันสิบเก้า ก็เคยออกมาแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว Poster Color นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Burning แล้วก็จะเป็นตัว Event Exclusive นะครับผมแล้วก็จะเป็นก็อตยี่สิบเอ็ด ตัวนี้แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะใน Color Edition นะครับผมแหมชื่อมาก็แบบสีกลางคืนนะง่ายๆเลยก็คือตัวงานจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นอ่าประมาณว่าตัวก็อตปกติเนี่ยก็สิบเก้าปกตินะครับผมที่มีการลงสีแบบสีปกติแล้วก็เพิ่มเติมโดยการใส่สีน้ำเงินลงไปแบบเวอร์ชันแบบ Poster Color Version ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นลูกผสมก็ว่าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือตรงมือครับผมจะเอามือของก็อตยี่สิบเอ็ดมานะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับเพราะว่ามือสิบเก้าจะเป็นแบบนี้แล้วก็มือยี่สิบเอ็ดจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นตัวงานที่ถือว่าย้อมแมวนะครับง่ายๆเลยก็ถามว่าสีสวยไหมก็สวยดีนะครับผมเป็นแบบตัวฟ้าๆนะครับผมตัวเป็นตัวปกติแหละมีสีฟ้าๆเคลือบๆอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ที่บอกนะครับตัวงานนี้เคยมาจัดวางโชว์แล้วนะครับผมที่งาน San Diego Comic Con ตรงนี้เลยนะครับผมนี่คือตัวงานตัวจริงนะจะสังเกตได้ว่าก็คือก็สิบเก้าทั่วไปธรรมดานั่นแหละแค่จะมีสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินแจมหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจริงๆจะเป็นตัวสินค้า limited ด้วยนะครับผมที่จะวางจำหน่ายเฉพาะในร้านค้าของ Tamashii Nation นั่นเองนะครับผมนะตัว limited นะเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีราคาแล้วก็ข้อมูลวางจำหน่ายนะครับผมยังไงก็รอตามต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนก็ทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับเจ้า Godzilla สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมเป็นตัวย้อมแมวอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับทาง Sh monsterarts นะครับทุกคน